อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ย1บุกขึ้นมาที่ย6คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการส่งเบี้ยขึ้นไปขอ4อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้นำม้ากินรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่งอ2คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินตัดโคน อาจารย์นกกระจิบนำขุนกินม้า คู่ต่อสู้นำเรือกินเบี้ยที่ขอ3อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปขอ2อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่ก1ครับจับกินเบี้ย จังหวะนี้คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการปักเม็ดขึ้นไปครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้โชว์แต้มเด็ดครับใช้เรือกินม้ารุก อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกิน คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินโคน อาจารย์นกกระจิบถอยเรือไปจับกินม้าครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้วางแต้มหลอกนะครับนำเรือมาที่ตาขอ8ถ้าอาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินม้าคู่ต่อสู้จะนำเรือไปรุกคาดแล้วกินเรือนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ขุนกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปผูกม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาคอ3คู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับลอยรุกคาด บังคับอาจารย์นกกระจิบใช้ม้าถอยไปกิน คู่ต่อสู้ใช้เรือกินเรือของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาคอ5คู่ต่อสู้นำเรือมากดกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินเบี้ยคู่ต่อสู้ที่ก6คู่ต่อสู้กินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่งอ3ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยที่งอ6กินเบี้ยคอ5อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดกินโคนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนขึ้นไปงอ6 จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาคอ3จะมารุกคาดกินโคนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำโคนปักขึ้นไปนะครับยอมเสียโคนตัวนี้เลยนะครับผม อาจเพราะว่าเวลาบีบด้วยนะครับผมเนื่องจากทั้งสองท่านเล่นในเกมเร็ว5นาทีนะครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคน คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่งอสอง คู่ต่อสู้ ใช้เบี้ยกินแลกเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้เดินเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่งอสอง คู่ต่อสู้รุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่จอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาชอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาชอสอง เนื่องจากเวลาเหลือน้อยทั้งคู่นะครับในจังหวะนี้คู่ต่อสู้จึงนำเรือรุกแรกนะครับ อาจารย์นกกระจิบกินแรก คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกิน อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้นำขุนไปผูก อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปที่ตาจอสอง คู่ต่อสู้นำคนขึ้นงอห้า อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ย คู่ต่อสู้นำโคนรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ชอสาม พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบและคู่ต่อสู้ได้ตกลงเสมอกันนะครับผม ในเกมที่3ยังไม่มีฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะนะครับตอนนี้สกอร์ยังเท่ากันอยู่นะครับผมถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดุเดือดมากๆนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือที่อาจารย์นกกระจิบได้คิดค้นขึ้นนะครับถ้าหากคู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยตัวนี้กินขึ้นมาเรือก็จะได้คลองนะครับแล้วเป็นเรือหนุนให้โคนนะครับเตรียมขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกปูเบี้ยริมครับผมเป็นเบี้ยคู่ริมนะครับ ต้องการจะส่งเบี้ยไปโจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เบี้ยในกินออกนอก เพื่อถามคู่ต่อสู้ว่าจะใช้อะไรกิน ถ้าหากใช้โคนกินอาจารย์นกกระจิบจะนำเม็ดขึ้นมาไล่ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้เบี้ยนะครับขึ้นไปกิน เพื่อต้องการส่งเบี้ยไปไล่ม้าอาจารย์นกกระจิบจึงยันเบี้ยไว้เบี้ยชอสี่นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ยเปิดคลองเรืออาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินตอบ คู่ต่อสู้นำเรือที่ยอ8นะครับมาคอ8ผูกโคนตนเองไว้แล้วก็กดโคนอาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาเป็นเบี้ยสูงถาวรครับ ทำให้พื้นที่ของคู่ต่อสู้เริ่มอึดอัดเดินลำบากนะครับโคนขึ้นไม่ได้ ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงแก้เกมด้วยการถอยเม็ดมาแลกกับเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบไหลเม็ดนะครับขึ้นมาผูก เป็นทางเม็ดโพรงกระรอกเลยนะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาที่ชอ7อาจารย์นกกระจิบนำโคนหนุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือกอมาขอ8ผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจี้เบี้ยจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่งอ8อาจารย์นกกระจิบทำท่าจะซ้อนเรือครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ามาผูกเบี้ย เมื่ออาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าม้าของคู่ต่อสู้มาอยู่ด้านข้างนะครับจึงตัดสินใจโจมตีคู่ต่อสู้ทันทีด้วยการกินตัดเม็ดหงายไล่ม้าไล่โคนฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดปักขึ้นมาไล่โคนครับคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปบุก อาจารย์นกกระจิบไหลโคนขึ้นมาแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่ต้องการเสียจังหวะนะครับตัดสินใจกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากิน โจมตีเบี้ยคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ถอยโคนมาผูกครับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้าอีกตัวขึ้นมา เกาะกินเบี้ยคู่ต่อสู้ จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกม้าของคู่ต่อสู้ครับฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปซ้อนโจมตีเบี้ยจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ามาผูก อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสใช้ม้ากินเบี้ยฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้เริ่มรู้สถานการณ์ว่าเริ่มตกเป็นรองนะครับ ต้องการที่จะหาเสมอนำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปป้องกัน คู่ต่อสู้นำเรือไปที่ยอ3อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ฉอ2คู่ต่อสู้นำเรือไปซ้อน อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ชอ2คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอ6 จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบต้องการนำเรือนะครับมาบุกคู่ต่อสู้จึงส่งเบี้ยขึ้นมาเป็นเบี้ยเข่าลอย ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยงอ5ขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินตอบขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกเล่นแต้มโคนเข่าลอยครับผม ยอมให้อาจารย์นกกระจิบกินฟรีนะครับเพื่อต้องการนำเรือไปรุกนะครับผม อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้ากินโคน คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำขุนไปไล่กินม้าครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยม้าลงมาที่ฉอ3คู่ต่อสู้นำเรือลำล่างนะครับไปรุก บังคับอาจารย์นกกระจิบต้องนำขุนขึ้นมาคู่ต่อสู้นำเรือกดกินม้า อาจารย์นกกระจิบขยับขุนหลบต้องยอมเสียม้านะครับ คู่ต่อสู้นำเรือที่ฉอ2นะครับขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยที่คอ4กินเบี้ยขอ5ของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือนะครับไปกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ฉอ1เตรียมไปบุกโจมตีขุนคู่ต่อสู้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือที่กอ3มารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่งอ4คู่ต่อสู้หงายเบี้ยไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงไปที่ขอ1คู่ต่อสู้นำเรือจอมาชอ3ครับโจมตีเบี้ยจะกินรุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นชอ5อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้กินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหงายมาที่ขอ4อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปที่ขอ5อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจอ8คู่ต่อสู้นำม้าไปไล่เรือแล้วก็คร่อมโคนนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ถ้าหากคู่ต่อสู้หลบขุนมาตานี้อาจารย์นกกระจิบจะนำเรือมารุกถ้าเรือปิดถูกกินรุกถ้าเรือปิดถูกกินรุกจนนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนไปที่ตายอ4อาจารย์นกกระจิบรุก ถ้าคู่ต่อสู้หลบมาตานี้นะครับเรือจะเสียฟรีบังคับขุนคู่ต่อสู้ต้องลงไปชอ3จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมา รุกคาดเพื่อกินเรือคู่ต่อสู้ฟรีนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขอยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผมเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ทั้งคู่เวลาใกล้จะหมดนะครับเหลือเวลาฝ่ายละ20วินาทีนะครับผม สรุปผลการแข่งขันนะครับผมเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ผู้มีเรตติ้ง 1,850 ไปได้นะครับผม ถือว่าคู่ต่อสู้ของท่านอาจารย์นกกระจิบท่านนี้นะครับมีฝีไม้ลายมือสุดยอดนะครับผมที่ต่อกรกับอาจารย์นกกระจิบได้อย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับผม ขอบพระคุณพี่น้อง FC นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นไปไล่ม้า คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นไปกิน คู่ต่อสู้ถอยม้าไปจับกินเม็ด ซึ่งในจังหวะนี้นะครับดีที่สุดสำหรับอาจารย์นกกระจิบคือนำขุนนะครับขึ้นไปผูกเม็ด แต่ว่าท่านอาจารย์นกกระจิบท่านลืมหลบขุนนะครับจังหวะนี้ท่านเดินม้าขึ้นไปผูกเม็ด ทำให้ฝ่ายคู่ต่อสู้หมากขาวมองเห็นแต้มเด็ดนะครับในจังหวะนี้ คือเบี้ยเข่าลอย เบี้ยคอสี่ขึ้นมาคอห้า อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยที่คอหกขึ้นไปกิน คู่ต่อสู้หงายเบี้ยลอยครับไล่โคน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้นำม้าเปิดรุกครับ อาจารย์นกกระจิบ นำขุนขึ้นไปจอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินโคนไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดกินม้าครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้วางแต้มหลอกนะครับถอยม้ามาที่กอสี่ หลอกให้อาจารย์นกกระจิบกินโคนแล้วคู่ต่อสู้จะใช้ม้ากินเบี้ยรุกคาดกินเรือนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดบุกเข้าไปงอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือกอมางอหนึ่ง หลอกให้อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เรือกินโคน เพราะมองเห็นว่ามีเม็ดผูกเบี้ยอยู่นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นแต้มเด็ดครับใช้ม้ากินตัดเม็ดรุก อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นไปกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้ามารุกคาด อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ฉอหก คู่ต่อสู้ถอยม้ามากินเรือ อาจารย์นกกระจิบส่งคนขึ้นไปชอห้า คู่ต่อสู้นำคนขึ้นมาชอสาม อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นไปจอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เรือกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงมา คู่ต่อสู้นำเรือขึ้นมาคอสามผูกม้าครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นไป ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปรุก คู่ต่อสู้ถอยเรือไปปิด อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงไปที่ขอหนึ่ง คู่ต่อสู้ลอยเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ดึงม้ามาแลกกับม้าของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบเลือกถอยม้ามาที่ชอหก คู่ต่อสู้นำม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นไปจอหก คู่ต่อสู้เดินเรือมาที่คอห้า อาจารย์นกกระจิบถอยคนลงมาชอห้า คู่ต่อสู้นำม้ามาที่ชอห้า จะมาตัดม้าของอาจารย์นกกระจิบนะครับ จังหวะนี้เนื่องจากเวลาบีบนะครับทำให้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอสามเป็นจังหวะที่เดินพลาดนะครับ ทำให้คู่ต่อสู้ถอยม้ามารุกคาดกินเรือ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ฉอหกคู่ต่อสู้กินเรือครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นจอห้า คู่ต่อสู้ใช้เรือกินตัดม้าครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นไปกิน คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นมาจอสาม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยยอห้า คู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงมา คู่ต่อสู้ลากเรือลงมาที่งอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยยอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ยอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปที่ชอหก คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นจอห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนลุก คู่ต่อสู้ใช้โคนกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินโคน ทำแต้มหลอกให้คู่ต่อสู้ใช้เรือกินเบี้ยนะครับจะถูกม้าไปรุกคาด ฝ่ายคู่ต่อสู้รู้ทันนะครับนำเรือขึ้นมายอสอง อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาที่งอสอง อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นว่าสามารถชนะปลายกระดานได้นะครับจึงใช้เรือกินตัดม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายไปกิน คู่ต่อสู้นำม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่จอ6คู่ต่อสู้หงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบถอยเบี้ยหงายมาที่ยอ3คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นมาชอ4อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่งอ7คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายถอยมาที่ขอ5อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นไปจอ6คู่ต่อสู้นำขุนไปจับกินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายไปที่ชอ2คู่ต่อสู้ใช้ขุนกินเบี้ยหงายครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอ6คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นมาชอ3อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นชอ5คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาที่คอ6อาจารย์นกกระจิบถอยขุนมาที่ชอ6คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาที่งอ5อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่จอ7คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอ5ขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอ7คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นมาชอ4อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นชอ6คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาที่จอ6อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอ7คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอ5อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอ8คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอ6อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่จอ8คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายไปที่งอ5อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นงอ7ฝ่ายคู่ต่อสู้หงายเบี้ยรุกครับ อาจารย์นกกระจิบเริ่มนับสักหมากนะครับ64นะครับผมโดยนับทุกตัวบนกระดานก่อนนะครับ1 2 3 4 5ต่อไปจะเริ่มที่6นะครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านช่วยกันนับด้วยนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่คอ7คู่ต่อสู้นำขุนเบียดเข้ามาครับจอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ขอ7คู่ต่อสู้นำขุนมาที่งอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่กอ6คู่ต่อสู้นำขุนไปที่คอ6อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่กอ7คู่ต่อสู้นำขุนมาที่คอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นไปกอ6คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาที่คอ6อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่กอ7คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายไปที่ขอ5อาจารย์นกกระจิบนำขุนลงมาที่กอ8คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาที่งอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่กอ7คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาที่คอ8 อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ก8คู่ต่อสู้โยกม้ามาที่จ5อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นไปก7คู่ต่อสู้นำม้ามารุกที่ค6อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ก8ซึ่งจังหวะนี้คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายรุกก็ชนะแล้วนะครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้ยังไม่รุกจนนะครับผมอาจจะอยากทรมานอาจารย์นกกระจิบนะครับ จึงนำม้ามาที่ข8อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่ก7คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาที่ก6อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ก8คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้น คู่ต่อสู้นำม้ารุกจนครับผม อาจจะต้องการรุกจนด้วยม้าก็เป็นได้นะครับ